โอ้โหคุณผู้ชมครับ ชมดูด้านในนะครับครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com นะครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายเกี่ยวกับสินค้า RC กีฬาสันทนาการนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินบังคับนะครับแฟนๆที่ชอบเครื่องบินบังคับอย่าลืมกดติดตาม channel ของเราไว้นะครับแน่นอนถ้าเจอกับเราเนี่ยจะต้องเจอสินค้าเด็ดๆกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ มาในรูปแบบของเครื่องบินโดยสารนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น BOEING 787 Dreamliner นะฮะขนาดนี้ค่อนข้างจะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะกำลังดีเลยทีเดียวและข้อสำคัญคือ ชุดใบพัดเขานะฮะชุดขับเนี่ยฮะชุดขับเขานะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นใบพัดอยู่ในนะฮะอยู่ในท่อเจ็ตเลยนะฮะหลายท่านอาจจะเคยเล่นแบบเป็นใบพัดอยู่ข้างนอกนะฮะแต่ตัวนี้เหมือนจริงที่สุดเลยคือใบพัดอยู่ในอุโมงค์นะฮะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless นะฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้ ให้พลังจัดนะครับแล้วก็มอเตอร์มีความทนทานสูงมากนะครับลูกล้อนะฮะคุณผู้ชมครับระบบล้อเนี่ยก็จะออกแบบมาได้เหมือนจริงมากนะคือมีล้อเนี่ยทั้งหมด2คู่ด้วยกันต่อ1ข้างนะครับเวลาลงเนี่ยจะทำให้นิ่มนวลกว่าล้อเดียวนะครับส่วนล้อด้านหน้านะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นล้อคู่เช่นเดียวกันนะฮะช่องใส่แบตเตอรี่จะฝังไว้ในตัวลำเลยนะครับตรงนี้จะมีฝาเปิดออกนะฮะจะมีช่องเสียบนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะฮะของรุ่นนี้จะเป็น3เซลล์นะฮะ 11.1 นะครับ950มิลลิแอมป์นะครับใส่เข้าไปในช่องนี้นะครับตะแคงเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะฮะ จะมีเสียงนะครับเป็น brushless นะครับตัวนี้ฝาปิดก็จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับล็อกเข้าไป หลังจากที่เราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับตัวรีโมทเนี่ยฮะจะมีระบบ ที่เราเลือกใช้โหมดอยู่3โหมดด้วยกันนะฮะตรงนี้เป็นโหมดล่างสุดเนี่ยก็จะเป็น 3D นะฮะตัวนี้คือจะเอาไว้สำหรับบินเล่นท่านะครับไจโรเนี่ยจะไปทำงานนะฮะสำหรับ เลื่อนมาอีกหนึ่งตำแหน่งเนี้ยเหมาะกับผู้บินใหม่ๆนะครับ พลังมอเตอร์นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดนะพลังแรงไม่ต้องพูดถึงนะ ผู้ชมดูด้านในนะครับกล้องดูด้านในนะ ขนาดว่ายกตัวเองขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ แรงมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับกับ BOEING 787 Dreamliner นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะ ไปบินกัน ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับระยะ take off นี่สั้นมากนะครับคุณผู้ชมครับเมตร2เมตรขึ้นเลยฮะ คมเฉียบจริงๆฮะกับ BOEING 787 นี่ครับบรรยากาศของการบินที่สนามโล่งๆนะครับไปไวนะครับคุณผู้ชมครับความสูงก็ สุดสายตานะครับ ความเร็วนี่ น่าจะประมาณร่วมๆ100อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ปีกของเขาเนี่ยจะลู่ลมมากนะครับคุณผู้ชมครับทำความเร็วได้ดีจริงๆนะฮะสวยงามครับ ตัวนี้เหมือนจริงนะเสียงเหมือนจริง บินโฉบต่ำๆนะคุณผู้ชมครับ สโลว์ให้ดูนะกับหุ่นสรีระที่สวยของ Boeing นะครับ ไม่ว่าจะบินช้าหรือบินเร็วครับคุณผู้ชมครับจัดมากๆนะครับกับ 747 Dreamliner ตัวนี้นะครับนี่ระยะการบินนะฮะ duct fan 2ตัวพลังเสียงจากการบินเนี่ยเร้าใจมากๆนะครับเวลาบินอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันได้อรรถรสของการบินที่ ค่อนข้างจะเร้าใจมากๆนะครับ ระยะการบินนะครับจากที่เรารีวิวเนี่ยฮะระยะการบินเนี่ยอยู่ประมาณ 20 นาทีผ่านนะครับเรียกว่าแบตเตอรี่ก้อนเดียวในรีวิวกันโหหลายรอบสบายๆจริงๆเลยนะฮะ ความเร็วในการบินเนี่ยก็น่าอยู่ประมาณร่วมๆ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับแล้วก็ ระยะไกลเนี่ยของรีโมทก็อยู่ประมาณ 300-400 เมตรครับตอนนี้มีอัตราร่อนสูงนะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่คุณผู้ชมเบาคันเร่งนะครับใบพัดก็จะลดรอบลงนะฮะแล้วก็ความสูงของตัวเครื่องบินก็จะลดระดับลงโดยอัตโนมัตินะครับระบบการทรงตัวจะช่วยในการเอาเครื่องบินลงได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่ๆก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการเอาเครื่องบินลง กับการบิน 787 Dreamliner นะฮะมอเตอร์ brushless 2ตัวด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับพลังนี่เหลือเฟือจริงๆนะไม่ว่าจะการบินเล่นท่าตีลังกาหรือบินนุ่มนวลแบบระบบ automatic ของรีโมทนะครับมาพร้อมชุดกับแบตเตอรี่ชาร์จนะครับสายชาร์จ ครบชุดเลยทีเดียวราคาเพียง 4,800 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อกับเว็บไซต์ของเรา thaiworldtoy.com นะครับหรือตาม ID Line และหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับพร้อมชุดให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของและเก็บสะสมกันเลยพลังนี่เหลือเฟือจริงๆครับอย่าลืมนะครับโอกาสหน้าจะมีสินค้าใดๆให้กับคุณผู้ชมได้ไปเล่นกันอีกนะอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับวันนี้จากไปกับ BOEING 787 ครับสวัสดีครับ